เราจะไปอีกโรงพยาบาล
โอเคก็เท่ากันเลย
จะเห็นการเต้นของหัวใจของน้องอีกคนนึง
ไม่แน่ใจนะว่านี่คือเลเวลที่หนักหรือยัง เป็นวันที่มารเจ้าสาวถัดจากอาทิตย์ที่แล้ว1อาทิตย์ค่ะ
เกิดเรื่องราวหลายเรื่องมากขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูคือตัวพี่เป้เองยุ่งด้วยก็
คือแบบวิ่งขึ้นสตูดิโอกับชั้นล่างวิ่งขึ้นลง
คือมันโชคดีบนความโชคร้ายก็คือได้ทำงานทุกวันครับแต่ได้ทำที่บ้านแต่ความไม่ดีก็คือว่าไม่ได้อยู่ข้างน้องกรเพราะว่าตอนน้องกรจะเอาอะไรหรือว่าแบบเกิดเรื่องอะไรขึ้นเงี้ยก็ไม่ได้อยู่ด้วยแบบทันท่วงทีแต่จริงๆก็ยังดีอย่างหนึ่งก็คือระยะห่างมันแค่4ชั้นน่ะ
อย่างน้อยก็คือแบบยังมีวิ่งลงมาได้บ้างอะไร
สรุปให้ฟังหน่อยว่า1วีคที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
วีคนี้เป็นวีคที่หนักหน่วงสำหรับไอมากไม่แน่ใจนะว่านี่คือเลเวลที่หนักหรือยังก่อนที่จะหาหมอวีคที่แล้วอ่ะมีอาการเริ่มแพ้คลื่นไส้หนักหมอก็ให้กินยาพวกยาแก้คลื่นไส้ต่างๆสำหรับที่คนท้องกินได้อะนะคะบางวันยาก็เอาอยู่บางวันก็คือนอนหัวทิ่มหัวต่ำโอ้ยแบบกินไม่ได้เราก็ไม่อยากอ้วกคือมันไม่ค่อยดีอ่ะหลีกเลี่ยงดีกว่าลองทานยาดูหรือว่าปรับการกินเนี่ยพูดไปจะอ้วกอีกแล้ว
คือสิ่งสำคัญคือเขาบอกว่ามันกลัวเรื่องการเกร็งในช่องท้องแหละใช่ไหม
ใช่การแพ้ท้องธรรมชาติของมันก็คือจะแบบขับอาหารออกมาซึ่งแบบเลเวลความหนักเบาของแต่ละคนก็คือไม่เท่ากันแล้วแต่วิธีของบางคนคือบางคนก็แบบว่าเฮ้ยพอรู้สึกปุ๊บยัดอะไรเข้าปากเลยการอาเจียนมันไม่ใช่สิ่งที่ดีอ่ะก็เลยฝืนกินก็กินได้แบบทีละน้อย
สมมุติว่าสั่งอาหารมา1จานแล้วก็จะกินประมาณ2คำพอกินเสร็จปุ๊บทีนี้ก็จะนิ่งไปแป๊บนึงแล้วคราวนี้ก็จะเริ่มแล้วขย้อนอึกอึกอัก
มันจะแบบ
เหมือนคนแหก
ใช่ใช่ใช่ไอไม่หัวเหวี่ยงนะแต่มันผะอืดผะอมอย่างเดียวเลยแปรงฟันอ่ะคือแปรงเร็วมากเอาพัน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 รู้สึกว่าแบคทีเรียมี 100% ก็เอาออกไปสัก50ก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่มีอะไรจะอ้วกก็มีนะแบบตอนเช้าตื่นมาอย่างเงี้ยก็มีแต่ลมซึ่งมันก็รู้สึกไม่ดีอ่ะมันทรมานมากสุดท้ายเมื่อวานเนี่ยก็ออกมาหมดเลย
คุณหมอบอกว่ามันมีให้เลือกหลายวิธีมากในเรื่องของการดูแลเรื่องอาการผื่นพะอมเช่นแบ่งอาหารมื้อเล็กๆกินน้อยๆแต่กินบ่อยๆ
บางอย่างนะรู้สึกอยากกินมากแต่พอแบบกินเข้าไปปุ๊บอะการรับรู้รสมันไม่ใช่แบบที่คิดอะสองคำแรกโอเครสชาติยังได้อยู่พอเริ่มคำที่สามเหมือนอยู่ดีๆรสชาติมันก็หายไปเมื่อคืนเจอเหตุการณ์สุดเซอร์ไพรส์
เมื่อวานเนี่ยนั่งอยู่บนโซฟาค่ะกำลังดู Netflix กันอยู่รู้สึกเหมือนหางตาฝั่งซ้ายอ่ะจะเห็นอะไรขยับขยับสีน้ำตาลสีน้ำตาลก็เลยหันไปดูใช่ครับมันคือแมงมุมตัวประมาณเนี้ยเกาะอยู่ตรงกำแพงบนวอลเปเปอร์แล้วก็บอกแล้วว่าเชื่อมันก็โดดฟุบไปอยู่ตรงประตูหลังบ้าน
กำลัง คือมันเสี้ยววินาทีจริงๆอะแล้วคือไอก็วิ่งไม่ได้ไงไอก็ช็อกแล้วก็แบบนั่งอยู่เฉยๆแล้ว
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
มีอะไร ความแย่คือเราหาไม่เจอและคือน้องกรณ์คิดไปต่างๆนานาแล้วเช่นถ้าหลับอยู่
ไต่ขึ้นหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็มีเรื่องตลกอย่างหนึ่งคือถ้าในบ้านน่ะมีหมามีแมวอ่ะยังไงก็คือรอด
ประเด็นคือหมากับแมวอ่ะมาที่ก่อนหมดเลยคือทุกคนแบบมองหน้าแบบไม่อยากยุ่งด้วยอ่ะไม่เอาแต่ว่าพอเห็นปุ๊บพี่แม่บ้านก็มีไม้กวาดอยู่ในมืออยู่แล้วก็จัดการกวาดออกไปได้เรียบร้อยก็คืออย่างน้อยอ่ะสบายใจ
จัดการ และตอนนี้เราก็มาถึงสยาม Fertility แล้วเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าตามเกณฑ์จริงๆจะได้ยินเสียงหัวใจของเจ้าตัวน้อยนะ ไปดูข้างในกัน สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อวานไม่ไหวเลยค่ะอาเจียนค่ะแต่อาเจียนแล้วมันโล่ง
อย่างอื่นมีปัญหาท้องผูก
อ๋อเป็นปกติเลยสมมติแบบผูก2 วันมันก็จะปกติ2 วันสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คือใช้ไฟโบเจลช่วย
แต่อีกประมาณสัก3 สัปดาห์โดยประมาณนะเดี๋ยวสาวดูนะ สรุปได้2นะ
อ๋อ
ฮะ
นี่ไงเป็นหัวใจด้วย2ดวงเลยใช่ไหมคะหมอ
ใช่ confirm แล้วนะฮะ ดูตรงเครื่องหมายบวกนะ
ว้าว
อันนี้คนแรกนะยาว 8.7 มิลนะจะได้7 สัปดาห์กับอีก3 วันนะหัวใจเต้นดีนะ
ดูยังไงครับ
นี่
ว้าว
นี่ได้6ได้ 5.9 มิลได้6 สัปดาห์4 วัน
ทำไมเขาอายุไม่เท่ากัน
คืออายุครรภ์เนี่ยก็คือ fix ตามวันยาย
แต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงใช่ไหมคะ
ก็ต้องใช้การติดตามดูอย่างเงี้ยถ้าเห็นหัวใจเต้นดีเลย
ว้าว
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้หนูแพ้สุดๆเลยป่ะ
ปกติท้องแฝดก็ฮอร์โมนขึ้นเยอะขึ้นเร็วในอัตราที่เร็วกว่าจะมีโอกาสแพ้ท้องมากกว่าครรภ์เดี่ยว
ตอนนี้ต้องยังไงบ้างครับคุณหมอ
เดี๋ยววันนี้ผมจะตรวจเลือดดูนะเพื่อพยายามจะลดยาลง
อย่างนี้เรื่องการทานอาหารยังไงอะคะ
ก็คงจะต้อง กินน้อยๆกินบ่อยๆคือหาอะไรติดๆไว้ครับชอบอะไรก็กินเลยเอาให้ปรุงสุกสะอาดเขาตอนนี้ที่เราทำเลยก็คือยาต้องพอเพราะว่าลมกำลังสร้างอยู่
ครับ ขอบคุณมากครับคุณหมอ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ วันนี้มาหาคุณหมออีกแล้ว
วีคนี้เป็นวีคที่
8 วีคกับอีก3 วัน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง
กินยา
ไม่อยู่แล้ว
มันไม่ช่วยอ่ะคือถ้าสมมุติว่าฝืนไม่อ้วกอันนี้คือแบบว่าจะหนักมากทั้งวันทรมานที่สุดก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวพอผ่านช่วงนี้ไปอ่ะมันก็ดีขึ้นเอง
เดี๋ยววันนี้นอกเหนือจากที่จะมา keep up เรื่อง condition ของตัวเล็กแล้วเราจะมาปรึกษาหมอเรื่องการฝากท้องด้วยเดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันควรจะต้องเป็นไงบ้างเดี๋ยวจะมีทิปต่างๆนะครับแยกออกไปเป็นของน้องกรอีกทีนึง <laughs> เดี๋ยวจะบอกแบบชัดเจนละเอียดเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างเรื่องของแบบ tips and trick ต่างๆของคุณแม่มือใหม่ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวเราเจอกันเลย หมอสวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
หนักค่ะคือหนูก็กินทุกอย่างเลยแต่มันก็อาเจียนหมดเลย
แต่ตอนนี้ปริมาณอาหารในแต่ละมื้อลดลงแล้วใช่ไหม
ลดลงเยอะเลยครับคุณหมอ
ท้องผูกก็ไม่มีเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวสาวดูนะ
โอเคค่ะ
เป็นหัวใจเนาะ
โอเค
ว้าว
ตอนนี้เด็กจะยาว 1.68 เซนนะ โตตามอายุครรภ์ดีนะ8 สัปดาห์ นี่ก็โอเคโตเท่ากันเลย
โอ้
ปกติดีนะคุณหมอ
ดีครับ
โอเคขอบคุณครับ เช้าวีคที่8กว่าๆวันนี้เป็นวันที่เราจะไปอีกโรงพยาบาลซึ่งโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่เราจะไปคุยเรื่องการฝากครรภ์
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามที่จะแบบว่าหาข้อมูลเราควรที่จะไปฝากครรภ์หรือยังคือบางที่เขาก็จะบอกว่าทำ ICSI มาอย่างเงี้ยจะรอให้พ้น 12 วีคแล้วค่อยไปฝากท้องหรือบางคนก็มีการฝากท้องควบคู่กับการหาคุณหมอเจ้าของไข้ไปด้วยถ้าเราเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นผลดี
ใช่จากที่คุณหมอแนะนำมาเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 ที่เราก็เลยตัดสินใจเลือกเอาที่ที่น่าจะสะดวกกับเราที่สุดนะครับ
แล้วคุณหมอก็แนะนำอยู่2ที่หลักๆก็คือจะเป็นเวชธานีกับพญาไท2แล้วตัวคุณหมอเองก็รู้จักกับคุณหมอทั้ง2ที่ด้วยก็ให้ตัดสินใจว่าเราจะเลือกที่ไหนดี
ซึ่งดีทั้งคู่นะแต่ละที่ก็คือดีทั้งคู่วันนี้เดี๋ยวลองไปศึกษาที่เวชธานีดูก่อนเดี๋ยวมาลองดูว่าที่เวชธานีจะเป็นอย่างไรนะครับ
ใช่ โอเค
ไป ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมงวันนี้เนี่ยมันพลาดอย่างนึงคือน้องกรไม่ได้ทานข้าวมาก่อนปกติแล้วจะปล่อยน้องกรหิวไม่ได้เลยครับจะต้องกินทันทีตลอดเวลาเป็นแบบอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบบีบมือไม้อย่างเงี้ยตลอดเวลาเพิ่งทราบข้อมูลใหม่อย่างนึงว่าการเป็นแฝดเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่มักจะมองว่าเป็นข่าวดีเนาะที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าจริงๆถ้าเป็นคุณหมอคุณหมอจะมองว่านี่คือความเสี่ยงที่มากขึ้นแฝดแบบ transfer อย่างเงี้ยก็จะยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นไปอีก2 เท่าเลย
ยาดมก็ลืมเอาลงมาจากรถนะดูให้หน่อยติดกล้องไป
โอเคไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปหายาดมให้น้องกรก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ทีนี้ ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูตรวจการตั้งครรภ์คุณแม่นะครับลักษณะที่เราเห็นตอนนี้ก็จะเป็น ช่วงมดลูกคุณแม่นะครับคนท้องก็จะมีท้องอืดนิดนึงลำไส้เขาก็เลยจะมาบัง ก็จะเป็นส่วนของน้องเบบีนะแล้วก็ที่เห็นยาวๆนี่คือสายสะดือน้องครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เริ่มรับอาหารจากคุณแม่แล้วครับ
เริ่มแล้วเหรอครับ
ครับผมนี่ครับสายสะดือปึ๊บเข้ามา
อ๋ออยู่ไหนแล้ว
จอนี่จะเป็นเสียงหัวใจของน้องเบบีนะครับ
ผมขออัดไว้ได้ไหมครับคุณหมอ
ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงหัวใจน้องเขานะครับซึ่งปกติระดับการเต้นหัวใจในช่วงการตั้งครรภ์ตลอด 9 เดือนช่วงที่เต้นเร็วที่สุดก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ประมาณ8 วีคถึง 11 วีคทีนี้อีกคนหนึ่งที่สงสัยก็จะอยู่ด้านล่างจะเห็นการเต้นของหัวใจของน้องอีกคนหนึ่ง ของพี่174นะครับของน้อง180ก็อยู่ในเกณฑ์150ถึง180กว่าๆก็
ว้าว
ดีทั้งคู่แต่เบื้องต้นตอนนี้ปกติจะมีหัวใจ2ดวงในคนเดียวตอนนี้หัวใจ3ดวงแล้วครับในคนเดียว
ว้าว
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะ Amazing กว่านี้เพราะว่าจะเห็นแขนขาละเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆละตอนนี้ยังเป็นก้อนเนื้ออยู่ นะครับจำนวนการโตอยู่ในเกณฑ์ดีทั้งคู่ครับของคุณแม่ต้องบอกว่าถ้ายิ่งแพ้หนักแสดงว่าระดับฮอร์โมนเขาสร้างได้ดีและสูงมากยิ่งแพ้หนักน้องยิ่งแข็งแรง
อ๋อเหรอ
แต่แม่จะอ่อนแอ
โดยปกติแฝดนี่เขาคลอดกันประมาณ
ถ้าแฝดอาจจะประมาณ36ก็เริ่มแบบได้แล้วเพราะเด็กจะมีภาวะ
36
stress นิดๆในการที่เขาต้องเบียดกันไปเบียดกันมา
อ๋อ
ถ้าให้ดีต้องสัก37 38
กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับและคนที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่ก็คือน้องกรนั่นเองยังคง
หมูตอน
คลื่นไส้แบบแพ้อย่างหนักอยู่ วันนี้ได้ความรู้เยอะมากจากคุณหมอแล้วก็จากโรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้ครรภ์แฝดของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อีกหลายปัจจัยหลายรูปแบบมาก ทั้งในเรื่องของรกในเรื่องของการแบ่งเขาเรียกว่าอะไรถุงครรภ์นะน้องกรณ์
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่แบบเราเพิ่งจะ8 วีคแล้วก็เราซาวผ่านหน้าท้องนะคะ เหมือนกับว่ามีอาการท้องอืดเยอะด้วย มันทำให้ลำไส้มันมาบังอ่ะ จะเห็นอีกทีนึงว่าแบบเขาแบ่งถุงกันหรือเปล่าเนี่ยก็ตอนที่ 11 วีคค่ะ มันมาบดบัง
ใช่เขาบอกเป็นท้องอืดท้องอืดมากเรื่องปกตินะครับอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือข้อแรกที่เรารู้มาข้อที่2ที่เรารู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัวอายุครรภ์ของเราเนี่ยถ้าถูกต้องเลยเนี่ยจะเจอกันแบบลืมตาดูโลกมาเจอกันได้เนี่ยคือประมาณวันที่6ตุลาอันนั้นคือหมายถึงแบบพวกสไตล์ครรภ์เดี่ยวใช่ไหมก่อน
คันเดียว
ถ้าเป็นครรภ์แฝดก็ต้องลดหลั่นลงไปหน้าที่ของเราก็คือจะต้องพยายามพดุงครรภ์ให้อยู่ถึงตรงนั้นให้ได้
ยื้อกันไปให้ถึงเดือน 9 ให้ได้นะคะ ต้องดูเรื่องพวกภาวะการถ่ายเลือดแย่งอาหารกันอะไรอย่างนี้ด้วย คือตอนเนี้ยมันเป็นแฝดแท้แล้วมันใช้รกชุดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมติว่าอยู่ในสถานะที่มันไม่ได้รุนแรงมากมายอย่างเงี้ยเขาก็จะโตตามๆกันมาได้แต่ถ้าสมมติว่ามันมีการใช้เส้นเลือดที่แบบอยู่ในบรานช์เดียวกันอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีฝั่งหนึ่งหรือว่าคนหนึ่งเนี่ยดูดเลือดอีกฝั่งหนึ่งมาคนหนึ่งก็จะตัวเล็กมากอีกคนก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบตัวบวมอะไรเงี้ยได้ในสถานะของเราตอนนี้ถือว่าทุกอย่างยังปลอดภัยและยังโอเคมากเติบโตขึ้นจากวันที่มาเช็คกับคุณหมอที่สยาม Fertility เพิ่มขึ้นมาวันนี้ประมาณ 0.20 มิลลิเมตรแต่คราวที่แล้วเนี่ย168 ตอนนี้มาเป็น 180 แล้ว ถือว่าเติบโตแบบรายวันได้ดีแล้วก็หัวใจเต้นดีมาก ครั้งหน้าน่าจะได้เห็นแขนขาแล้วก็อาจจะวัดน้ำหนักได้แล้ว ประทับใจหลายเรื่องที่ไปที่โรงพยาบาลเวชธานีครับรู้สึกว่าแบบดูแลดีตั้งแต่พี่ๆรปภ.จนไปถึงคุณหมอเลย น้องๆตัวเล็กๆของเราน่าจะปลอดภัยด้วยเช่นกัน ก็มารอติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพาน้องกรไปกินข้าวก่อน